ริงไปสัมภาษณ์คุณพัทไทยไม่ตื่นเต้นเท่านี้เลยเอาจริงๆ
เออ อ่ะพี่ไปสัมภาษณ์ เจ้านายก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้เลยเออ
โอเค
ทีนี้เดี๋ยวเราเมื่อกี้พี่ก็เพิ่งทำคลิปไป
อืม
อันนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนาะอ่ะโอเค
โอเคอ่ะเริ่มก่อน
นะคะ ก็สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะพอดีเมื่อกี้นะคะที่ฝนทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อต้นไม้ไปเนาะ
อืม
คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับพุทธศาสนา
เปิด อ่าชาวพุทธนิดนะ
ชาวพุทธนิดนึงใช่เผื่อเพื่อนๆจะแบบเฮ้ยทำไมวันนี้สวนอุ่นดินทำคลิปลงติดๆกันเลยนะคะสองคลิป
อืม
เป็นแบบว่าคลิปแบบ stream สดเลยเนาะ
ค่ะ
คืออันนี้นะคะเป็นเป็นพัสดุเนาะที่เพิ่งส่งมาจากทางไหนนะ
ใช่ค่ะจันทบุรี
จันทบุรีอ่าซึ่งน้องแพรวนะคะเป็นคนติดต่อสถานที่ในการประสานงานให้ฝนก็เลยให้น้องแพรวเนี่ย
ค่ะ อืม อ่ะ
มา
อ่ะ
ร่วมกันเลยเออมาร่วมมาเล่ากันเลยถึงถึงเขาเรียกว่า
ลาวอ๋อใช่
story ของของพัสดุชิ้นนี้
อ่าค่ะ
นะคะซึ่งเพื่อนๆอ่ะอาจจะเห็นจากปกแล้ว
อืม
ว่าเป็นเหมือนเป็นพระพุทธรูป
เราก็เห็น
อ่าแล้วก็เป็นหินนะคะเป็นพระพุทธรูปหินสีขาว
อ่า ค่ะ
ซึ่งเออจะบอกว่าไงอุ๊ยตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นยิ่งกว่าทำคลิปต้นไม้อีก
ตื่นเต้นจริงจริงตื่นเต้นจริง ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันด้วยความที่มี
ค่ะ
story นี่แหละทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆทีเนี้ยคือฝนนะคะแกะให้ช่างอ่ะแกะเรียบร้อยแล้วช่างส่งมาให้แล้ว
อืมอืม ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยฝนนะคะก็คิดไปคิดมาว่าเราอยากจะเป็นสะพานบุญด้วยกันเพราะว่า
อืม
เราก็อยากแบบบางคนอยากจะร่วมสร้างเออนะคะร่วมสร้างพระถวายพระแก่วัดป่าหรือว่าวัดที่ท่านปฏิบัติจริงๆมีกิจของสงฆ์กิจของข้อวัดกิจวัดที่แบบเคร่งครัด
ร่วมค่ะ อืม ค่ะ วัดป่าจริงๆสายวัดป่าเนาะสายสายพระ
อ่าใช่ใช่ ใส่หลวงปู่มั่นเลยหลวงตามหาบัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อหลวงปู่มันค่ะหลวงตามหาบัวอือฮึ
อ่าแล้วก็เป็นศิษย์เป็นศิษย์ในในองค์หลวงปู่ทุยนะคะ
อ๋อหลวงปู่ทุยค่ะ
หลวงปู่ทุยวัดป่าดานวิเวกนั่นเองทีนี้ฝนก็เลยจะเอ่อมาเล่าถึง story นี้ก่อนอ่าก่อนที่เราจะมาแกะเออเล่าไปแกะไปก็ดีเออเล่าไปแกะไปนะคะจะได้ไม่ไม่เสียเวลา
อ่า อ่าเล่าก่อน เล่าไปแกะไปไหมหรือว่าไงอืมอืม อ่าเริ่มเลย แต่หนูกลัวมีอ่ะอย่าอย่าอันนี้นะ
พี่นึกก็กลัวมากเลยเพราะว่าน้ำหนักเยอะนะคะน้ำหนักหินก้อนนี้ตอนก่อนแกะกี่กิโลนะแพลว
ค่ะ อ่าสี่สิบห้ากิโลค่ะ
สี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ตอนส่งไป
ตอนส่งไปแล้วทีนี้
แต่ อือฮึ
พอตอนแกะแล้วเหลือ
เหลือสามสิบสองถึงสามสิบสามโลค่ะประมาณนี้
อ่าประมาณสามสิบสองถึงสามสิบสามกิโลเฮ้อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าก่อนเริ่มต้น
เล่าก่อนเอาก็เล่าไปสิก็พี่ก็พูดอะไรหรอ
อ่ะมีต้องเล่าก่อนว่าเริ่มต้นอ่ะมีได้หินนี้มาได้ยังไง
อ๋อเล่าใช่ไหมก็คือ
ใช่
ตอนแรกอะเมื่อสองปีที่แล้ว
อ่ะน้องแพลวอันนี้ดีกว่า
น้องแพลวอ่ะน้องแพลวนะน้องแพลวแกะนะเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ มือสั่น
มือสั่นเนาะเออไปตื่นเต้นวะ
จริง จริง
คือเมื่อสองปีที่แล้วนะคะฝนขออนุญาตหลวงพระอาจารย์นะคะหลวงพ่อหลวงปู่นะคะท่านขอที่จะสร้างพระถวายพระพุทธรูปหินนี่แหละแต่ว่าเป็นหินแบบจากหินอ่อนนะคะองค์สีขาวๆสวยๆที่เขาเอ่อแบบ
อ่า ไปถวายกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นเป็นถวายเออถวายกันอะไรเงี้ยคือฝนอยากจะสร้างพระถวายวัด
อ่าหลวงพ่อชื่อ
ทีนี้ พระอาจารย์สมพงษ์
พระอาจารย์สมพงษ์วัดป่า
อ่ะ วัดป่าวัดป่าเออวัดถ้ำเพียอิน
เพียอิน อ๋ออ๋อค่ะ
ที่อยู่จะอยู่เออจังหวัดอุดรนะคะอยู่บนภูฝอยลม
อุดร ค่ะ อือหือ
ทีเนี้ย ทีเนี้ยเอ่อขอท่านตอนนั้นน่ะ
ปวดตัวมาก
ท่านก็ปฏิเสธนะคะ บอกว่า เออ มันมีพร้อมแล้ว เต็มแล้ว พอแล้ว ท่านไม่รับแล้ว
อืม
ก็เลย เอ่อ ก็เลยแบบความตั้งใจตอนนั้นน่ะ ก็หมดไป คือแบบว่า
อืม
คือฝนเป็นคนเลือกที่จะทำบุญ
อืม
แต่ละวัดประมาณเนี้ยไม่ได้แบบว่า
อ่าอ่าอ่า
อุ๊ย จะทำวัดไหนก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราเลือก เราอยากจะแบบ
วัดที่เราศรัทธาจริง
เออแล้วคือแบบว่าถ้าเราทำ ทำบุญถูกที่
ๆอ่า
ก็บุญก็ส่งผลเร็วอะเนาะ อะไรเราก็แบบคิดประมาณนี้
เอออืม อืม
อันนี้คือ อันนี้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันความเชื่อด้วยความคิดด้วย
ความเชื่อความอืมศรัทธาค่ะ
ทีนี้ฝนก็เลย อ่ะ ถ้าไม่ได้ถวายวัดป่าแถบนี้ เราก็ยังไม่ทำละกัน
อ่า
ก็คงแบบบารมียังไม่ถึงบุญยังไม่มาอะไรยังไม่พร้อม
อ่าอ่า
อะไรหรอ
พี่ตั้มมาแล้ว
พี่ตั้มบอกว่า
พี่ไม่ใช่พี่น็อตมาแล้ว
คุณแพรวท้อง เอ้ย โอ้ พี่น็อต
ไม่ท้องพี่น็อต
พี่น็อตมาแล
พี่น็อต้โอ้ยหายไปไหนมา
ว
มันเป็น story ค่ะน้องแพลวชอบ
มาถึงก็
เออ
มาถึงก็
มาถึงก็อันนี้เลย
มาถึงก็แซวน้องแพรวเลย พี่น็อตคิดถึงมาก หายไปไหนมา
เออ
อ่ะ ประมาณนี้ก่อน
คือมือสั่นมากฝาค่ะ
แล้วคราวเนี้ยฝนก็
อ่ะมีแล้ว
เอาอุ้ยแหมตื่นเต้น
เออจริง
ทีเนี้ยเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ ขอท่านสร้างแล้วท่านไม่ให้สร้าง
อืม อ่า
แล้วทีเนี้ยเมื่อประมาณกลางปีนี้
กลางปีนี้
กลางปีนี้ท่าน
ประมาณเมษาไหม
เดือนเลยเมษาเหรอ
อ่าแพลวแพลวจำได้ว่าเกือบเกือบกลางอ่ะ
ประมาณเมษเออประมาณเกือบเกือบนะพฤษภามิถุนาประมาณนี้แหละ
อ่าอ่าอ่า
เราท่านก็บอกว่าท่านได้เออไปอัญเชิญหิน หินศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
หิน จากใต้ดินเหรอ
จากใต้เออจากใต้ดินนะเพราะว่า
ที่วัดไหมหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจคือเราก็ไม่ได้
อ่า
เราไม่ได้จำรายละเอียดอะไรมากขนาดนั้นเนาะอ่ะทีเนี้ยท่านไปเออท่านไปอัญเชิญขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆนั่นแหละส่วนเอ่อหินขนาดสองตันเนี่ยท่านก็ส่งไปให้ลูกศิษย์ท่านที่พระรามสองแกะให้เขาเป็นโรงงานแกะพระพุทธรูป
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า อืม อ๋อ
อ่ะทีนี้ แต่คราวนี้ก้อนเล็กๆท่านก็เอาไว้ที่วัด
อืม
แล้วอยู่ๆท่านก็บอกกับพี่สาวฝน ซึ่งซึ่งพี่สาวฝนนะคะคือพี่ต่ายนะพี่ต่ายเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอุปถากอุปถัมภ์อยู่ที่วัดนี้คือปฏิบัติ
อ่าพี่สาวพี่ฝนพี่ตาย อ่า อ่าลูกศิษย์
ปฏิบัติอยู่ที่นี่
ค่ะ
ประมาณนี้ท่านก็เลยบอกว่าเอ๊ะน้องสาวน่ะเคยทำจิวเวลรี่คือที่คือฝนกับแฟนนะคะเคยเปิดร้านจิวเวลรี่เนาะคือคือเคยทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่มาก่อนก็จะแบบว่าอาจจะมีช่างฝีมือที่
ค่ะ อืม รู้
เขาเออเขามีความสามารถหรือว่าแบบมีช่างที่จะแกะสลักพระได้หรือเปล่าองค์เล็กๆเนี้ยถ้ามีก็เอาหินไปแกะซะเออท่านก็ให้
เรื่องแกะสลัก อืม อืม ท่านก็บอกว่าเออนำหินนี้ไปแกะพระมาซะใช่ไหม
เออทีเนี้ย ตอนแรกเออท่านท่านว่าอย่างนั้นแต่คือตอนนั้นโทรคุยเรายังไม่ได้ไปเอาเพราะว่าตอนนั้นยังมีโควิดเรายังไม่ไปเรายังไม่ได้ไปอุดร
อ๋ออืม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 
ทีนี้เออพี่ทีนี้เราก็แบบว่าเอาโอเคงั้นเราไปหาที่แกะก่อน
อืม
ก็ไปวิ่งหาทั่วโคราชเลยเพราะโคราชก็มีเนาะด่านเกวียนก็ทำพระเนาะ
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องตอนตอนแรกก่อนตอนแรกนี้มาถามหนูเนาะ
ปากช่องก็ทำพระ ใช่ถามแพรวแพรวก็บอกว่า เอ้ยมันมีช่างแกะหินนะ อยู่ที่เพชร
คนหนึ่ง อยู่ที่ต่างจังหวัดเออ
จันทบุรีเออจันทบุรีซึ่งไกลมากฝนก็เลยบอกว่าไม่อยากส่งหินไปไม่เอา
ไม่เอา
ก็เลยแบบก็ทิ้งเรื่องทิ้งราวไว้นานเลยแหละ
อ่ะ ใช่
ก็เลยลืมลืมไป
ค่ะ
ก็คิดว่าเออสายบุญไม่มีบารบารมียังไม่เกิดนะคะ
เออ อืม
ก็เลยยังไม่ได้ทำ
ผ่านไปหลายเดือนนะประมาณเกือบสามเดือนหลังจากตอนนั้นอะ
ใช่ใช่ประมาณสามเดือนได้
พอสามเดือนปุ๊บยังไงนะมิ
และทีนี้ฝนก็มีโอกาสได้ไปที่ไปเอ่อที่ไปทำบุญ
หลวงปู่ทุย
ที่ไปหลงที่ไปถวายนี่ไงอัญมณี
อ่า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 
อัญมณีนะคะ พวกเพชรพลอยทองที่จะเอาไปบรรจุบนยอดเจดีย์อะเมื่อตอนต้นเดือนที่แล้ว
ค่ะ ที่วัดบึงกาฬ
อ่า ทีนี้ปรากฏว่าท่านก็เลย พอเราไปถึงที่นั่นอ่ะ ท่านก็เลยให้เราอ่ะ
ตื่นเต้นมาก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอายกก่อนยกก่อนอ่ะ
อ่ะค่ะ
อ่ะยกก่อนมาก่อนเอ้ยยืนหนึ่งสองสามโอ้โหหนัก
หนึ่งสองสาม โอ้โห
อุ้ยเอาเอาเอาอ่ะโอเค
อ่ะเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
โอเค
โอ้หลายชั้นมากหลายซับหลายซ้อนอ่ะ
อ่ะ
ทีนี้
อ่ะไปไปต่อค่ะนี้
ไปต่อแล้วทีนี้พอเสร็จปั๊บถ้างานแกะไม้ผมมีช่างแกะสวยมากอ๋ออันนี้แกะหินนี่แหละฝนก็เลยมาบอกบุญทุกคนเลย
อันนี้แกะหิน ใช่ไฮไลท์
เผื่อว่ามีใครแบบว่าเอออยากจะทำอีกหรือว่าฝนมีโอกาสได้ทำอีก
เป็นอืมใช่
อ่าเพราะว่าจริงๆนะคะ ยังเหลือหินอีกสามก้อน
อ่ะโอเค
ยังเหลือหินอีกสามก้อนนะคะ
อ่ะ
ที่ยังไม่ได้แกะเป็นหินรูปทรงแบบธรรมชาติอยู่
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านให้มาทำอีก เราก็จะได้มีแหล่งเอาซอสเราเนาะ
อ่ะ อ่ะ
อ่าประมาณนี้
อ่ะแต่เอานี้ก่อน
แต่ตอนนี้เอานี้ก่อนนะคะ
อ่ะเล่าให้ฟังก่อน
เล่าให้ฟังก่อน
อ่ะถึงไหนแล้ว
อ่ะทีนี้พอไปรอบนี้ไปอุดรรอบนี้นะคะ ท่านก็ให้เราไปกราบพระที่โบสถ์
อืม
โบสถ์ไม่ใช่โบสถ์หรอกเป็นศาลาไม้อะเพราะวัดป่าจะเป็นศาลาไม้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็หุย
อุ้ย
ตื่นเต้น
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูตื่นเต้นเหมือนกันนะ
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้พอเสร็จปั๊บ
โอ
พอเราเดินลงมาเนอะเธอ้เนาะหลวงพ่อก็มายังไงไม่รู้หลวงพ่อก็เลยหลวงพระอาจารย์สมพงษ์อะ
ที่ที่ไหนคะวัด
ที่วัดนั่นแหละวัดถ้ำเพียอิน
วัดพระอินทร์อ๋อ
ท่านก็เลยบอกว่า
อุดรว่า
โอ้สวยท่านก็เลยบอกว่าเอาเนี่ยเอาหินไปไปแกะมาไปหามาจะแกะแบบไหนก็แกะพิจารณาเอา
อืมอืมอืม อืม
เออเราก็เลยบอกว่าเราก็เลยยกขึ้นรถมาแล้วก็มาตามหาทั่วเลยนะ
อ่า เออ
ว่าจะเอาไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น
อ่าอ่า
สรุปสุดท้ายก็ถามน้องแพลวเหมือนเดิมเฮ้ยแพลวเอาที่ไหนดีวะแพลวก็แบบว่าฝนฝนหาได้ที่โคราชก่อนซึ่งราคาสูงมากนะคะค่าแกะสองหมื่น
อ่า ใช่ สองหมื่นอืม
สองหมื่นแล้วคราวนี้เขาไม่เคยแกะหินเขาเคยแกะแต่หินทราย
อ่า อ่าใช่
อ่าทีนี้
ช่างด่านเกวียนเนาะอันนั้น
เอ้ยช่างตรงปักปักช่องปักช่อง
อ๋ออ๋อปากช่องเนาะอืม
ไอ้ต้องยกอีกทีหนึ่งเหรอเอออุ้ยออกไหมเดี๋ยวนะมันติดอันนี้เดี๋ยว
อ่ะ โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกรีดข้างล่างก่อนป่ะ
ตอนในรูปแบบไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ
โอ้เหรอ
ไม่คิดว่าจะหนาขนาดนี้อ่ะ
โอ้โหเป็นแบบทาน้ำมัน
องค์ท่านไม่คิดว่าจะหนาหนาขนาดนี้
แล้วทีเนี้ยพอเสร็จ
ทานไม่ใช่มีทางมันเหรอ
เป็นแว็กอะ
อ๋อ
เออแล้วทีนี้พอเสร็จปั๊บใช่ป่ะก็เขาก็เลย
อืม ขาดแรงอืม
แพลวก็เลยบอกว่าหุ้ยสองหมื่นจะสูงไปไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวแพลวถามช่างบูให้ที่จันทบุรีที่เคยถามไว้
อ่ะ อ่าโอเค
เออทีนี้ฝนก็เลยบอกว่าอ่ะลองถามดูก็ได้
อ่ะ
แพลวก็เลยเป็นคนติดต่อไปหาช่างบูอ่ะว่าไงเล่าเลย
อ่ะ มาค้างแพลวก่อนคืออันดับแรกคือเคยติดต่อไปแล้วก่อนหน้านั้นที่มีบอกแต่นี้ด้วยความที่ว่าช่างบูอยู่จันทบุรีอะค่ะแล้วอยากได้ที่ใกล้ๆเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องหินด้วย
อ่า
ว่าจะแตกหักไหมแล้วค่าขนส่งจะเท่าไหร่
โอ้
ขอดูหน่อยโอ
อุ้ยสวยอ่ะ
้ เออมันนี้เขาขัดแผลโอ้ย
โอ้ดูเกศาสาธุ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมากใช่เกษาแบบละเอียดมาก
ละเอียดมากเลยอ่ะเออ
คือต้องอย่างนี้ค่ะคือก่อนหน้านี้ค่ะแพลวอะ
ซูมมาที่นี่เลย ซูมมาที่พระเลย
ก็คือถามแล้วแหละว่าเออแต่มีก็บอกว่าเอ้ยมันมันอันนี้ไปมันไกลไปแล้วก็ห่วงเนาะ
มันไกลไกลไปกลัวอะไรห่วง
เราก็เลยอ่ะ ทักไปถามคือเราอ่ะเป็นคนที่สะสมหินอยู่แล้วพวกอ่าหินข้อมือหรือไม่ว่าจะหินดิบหรือหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะอยู่ในกลุ่มหินอยู่แล้วเราจะเห็นช่างในกลุ่มหินเนี่ยค่ะที่เขาแกะสลักกันมาแล้วเราก็เลยมีรุ่นพี่ที่อยู่ใน
ไว้ตรงนี้เลย อืม
Facebook อะค่ะชื่อพี่นิ้ง Facebook ชื่อ พี เอ เอ็น แล้วก็วัก พี เอ อ่ะขออภัยค่ะ พี เอ เอ็น แล้วก็วัก พี เอ เอ็น ปานปานประมาณเนี้ย
เออ เออเออ
อ่ะแกก็เลยบอกว่าอ่ะแพรก็เลยถามว่าพี่นิ้งพอจะมีแนะนำไหมคะว่าแกะสลักหินเนี่ยที่ช่างท่านไหนบ้างที่แกะสลักสวยแกก็เลยบอกว่าช่างบลูนี่แหละแพรก็เลยคิดพอดีว่าแพรถามไปแล้วค่ะแต่ว่าไกลไป
เอาตรงนี้อย่างเดียวเลยเอาแค่เสียง เออ เออ
ก็เลยแบบว่ามาชั่งใจอยู่คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาอ่ะ เออมีคนบอกช่างบลูเนาะเพราะตอนแรกเราก็เชื่อมั่นเชื่อใจในฝีมือท่านฝีมือช่าง
เออฝีมือช่างเออ
อ่ะ แล้วทีนี้ปุ๊บเราก็เลยอ่ะลองทักไปเรื่อยๆแล้วกันว่าราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าหินแบบนี้อ่ะเราก็ส่ง
เป็นหิน
เราก็ส่งหินดิบไป
เป็นหินแคลไซต์นะคะหินแคลไซต์
ใช่หินประเภทแคลไซต์ค่ะเดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะ อ่ะ อ่ะโอเค
อืม
อันดับแรกค่ะตอนแรกเลยที่เราส่งไปเนาะ อ่ะ เป็นหินแบบนี้ค่ะ
หึเอาเหรอ อ๋อแชร์ก่อนแชร์ก่อน
โอเค อ่ะแป๊บนึงนะคะ
ตอนแรกไปเป็นหินก้อนๆเลย
ใช่เป็นแบบนี้
อ่ะแพรดูฝั่งนั้นดูชัดไหมอันนี้เขาทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะเขาขัดแล้วทาน้ำมันละ
อ่ะ อ่ะแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือสี่สิบห้ากิโล ตอนแรกนะคะสี่สิบห้ากิโลแบบนี้เลยอ่ะแล้วพี่ฝนอ่ะก็เลยส่ง reference ไปว่า หินแคลไซต์เนี่ยค่ะหลวงพ่อวัดที่อุดรอ่ะให้มา อ่าท่านให้มาเพื่อทำพระพุทธรูปนะคะขนาดหินสูงสิบสองกว้างแปดค่ะหนาหกนิ้วแล้วเราก็เอา reference ไปว่าอยากได้ประมาณนี้ค่ะช่าง อ่ะเป็นพระพุทธรูป ปางสมาธิ แบบนี้ค่ะ
อืม
อ่า
ช่างก็ทำให้ได้ดีเลย
ช่างช่างก็ตอนแรกช่างบอกว่าค่อนข้างถ้าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ องค์ลอย
องค์ องค์ลอยแบบเนี้ย
องค์ลอยแบบนี้ไม่ได
ไม่ได้เพราะว่าเป็น
้เพราะว่า หินน่ะเขาจะมีความ
เป็น มันเป็นหินเกล็ดอะ
เปราะอ่าใช่ใช่
เป็นหินแคลไซต์
ไซส์จะเป็นเกล็ดก็คือถ้าแกะไปมีความเป็นไปได้ที่มันจะพลาดแบบว่าทั้งแผ่นอะ
เป็นเกล็ด เสี่ยง อ่า ก็คือแหว่งได้หักได้แตกได้
หลุดทั้งแผ่น อ่าท่านก็บอกว่าลอยองค์ไม่ได้
ถ้า ลอยองค์ไม่ได้ต้องแกะแบบแปะหินแบบนี้
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้ช่างบลูพานุวัฒน์ช่างบลูนะคะ อ่ะ ทีนี้ปุ๊บ
อันนี้อันนี้เบา
คือตอนแรกเลยอ่ะ คือมันเป็นความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความแบบจังหวะ
จังหวะ
เออ
จังหวะดีกว่าเนาะ
ใช่ มันเป็นจังหวะบอก
ใช
ตอ่นแรกเราก็ไม่ไม่คิดว่า เฮ้ย ตอนนี้จริงๆพอไปทักไปถามปุ๊บ อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้า
แล้วท่านบอกว่าเนี่ย
ค่าแกะเนี่ยแค่
ช่างใช่ แล้วช่างบอกว่าเดี๋ยวส่งให้ฟรี
เออ ก็คือหมายถึงว่าเจ็ดพันห้าน่ะ
ตอนเราอ่ะ
คือเราส่ง เราส่งหินน่ะไปให้ไปให้เขา
ไปแต่เราเสียตังค์เองเออ
ที่จันทบุรี พอเขาแกะเสร็จ เขาก็ส่งมาให้เราอ่ะก็คือเออค่าส่งเขาไม่คิด
ส่งมาคืนเราฟรี ร่วมบุญ
เขาจะเป็นการร่วมบุญ ผมก็เลย
ใช่ เหมือนร่วมบุญ
เฮ้ย เออโอเคนะ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยก็คือประมาณ แปดพัน แหละ เพราะว่ารวมค่าส่งตอนแรกไปด้วย อ่ะ
ค่ะใช่ใช่
ทีนี้ฝนก็แบบว่า อ่ะ ฝนก็จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ กะว่าถวายแล้ว ทีนี้ก็มาคิดกับน้องแพร น้องแพรบอกว่า เฮ้ย ทำไมไม่บอกบุญคนอื่นด้วยเผื่อว่าใครยังไม่เคยได้สร้างพระ
อืมเผื่อว่าใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ สิบบาท ยี่สิบบาท ห้าบาทหกบาท
บาทสองบาทได้หมดใช่
ได้หมดเลย เออ ฝนก็เลยบอกว่า
แค่อืม
อ่ะ โอเคถ้าใครอยากร่วมบุญเดี๋ยวให้ เออ เธอส่งเลขที่บัญชีของเขาอะ อ่ะ เอาไว้เลย ไว้ก็ได้ ไว้ใต้ใต้นั้นแหละ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะแปะอีกทีนึง
ส่วนท่านใดนะคะที่เห็นองค์พระพุทธรูป
องค์พระอ่า แล้วแบบมีหินแบบนี้
แกะสลักหินแบบนี้ที่งดงามขนาดนี้แล้วสนใจช่างนะคะ ก็คือนี่ค่ะ โปรโมทให้ให้ช่างเลยเนาะพานุวัฒน์ช่างบลูค่ะ ท่านนี้เลย คุยง่ายค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ในการแกะเนี่ยค่ะ อันนี้เนาะโอเค
อ่า ใช่
แล้วแกก็จะมีแกคือทำหลายหลายโอ้เยอะมาก คือเข้าไปดูได้เลยค่ะเอามีเล่นต้นไม้ด้วย
อ๋อเหรอพออ่ะพอพอก่อน
อ่าโอเคโอเค
อ่ะตามนะ ก็คือหมายถึงว่า
โอเคค่ะ ประมาณนี้
ก็ถ้าใครอยากจะร่วมบุญเนาะแบบร่วมบุญสร้างพระถวายนะคะ ด้วยกันเนี่ยอ่ะ
ใช่ค่ะ อืมใช่
ก็โอนเข้าบัญชีฝนได้เลย แล้วก็ถ้าสมมติว่ายอดมันเกินจากที่เราทำสร้างพระไป
อืม อืม ค่ะ
ฝนก็จะนำเงินทั้งหมดนะคะ ที่ที่ที่เกินด้วยนะ
อืม
ถวายให้กับโรงโรงครัวของวัด
อืม
อ่ะโรงครัวของวัด
โรงทานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโรงครัว
ไม่ใช่ไหมเป็นโรงครัวเลย เพราะว่าที่วัดเนี่ยทุกวัดแหละก็จะมี
อ๋อ ต้องมีโรงครัว
ก็จะมีโรงครัวแล้วคือโรงครัวเนี่ยก็จะใช้เอ่อเงินหรือว่าเอ
ปัจ่จัยตรงเนี้ยอืม
ออาหารอาหารจาก จากจากอะไรนะจากญาติโยมอ่ะที่ทำถวายอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่วัดน่ะเขาจะทำเขาเรียกว่าจังหันขึ้นศาลา
ค่ะ ค่ะ จัง อืม
ด้วยแล้วก็เพราะว่าชาวบ้านบางทีก็ใส่มาแค่ใส่บาตรมาแค่ข้าวเปล่าไง
ค่ะ
อ่าทีนี้ที่วัดเนี่ยเขาก็จะเอ่อมีทำกับข้าวก็คือเป็นจังหันขึ้นถวาย
ก็คือเออจังหันอืม เรียกว่ากับข้าว
ทีนี้ฝนก็เลยกล่าวว่าเอาโอเค นอกจากคุณจะได้ช่วยร่วมบุญในการสร้างพระแล้ว
อืม
ก็ยังได้ร่วม คล้ายๆกับทำบุญ
ทำบุญ ทำ เขาเรียกว่าทำทานนะ
ได้ทำ ร่วมกันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่
เริ่มทำทานไหม
ก็จะเหมือนประมาณว่า เออ
ถวายให้พระสงฆ์
คุณได้ทำแบบเหมือนเหมือนเหมือนใส่บาตรพระทุกเช้าอ่ะเออ
เออเออเออ
เพราะว่าการทำจังหันของที่แม่ชีแม่พราหมณ์แม่ขาวที่อยู่ที่วัดอ่ะคือเขาทำเพื่อที่จะถวายขึ้นศาลา
อืม อ๋อให้อืมอืมอืม อืมอืม
ศาลาฉันของวัด
ค่ะค่ะ
อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่วัดเนี่ยก็ไม่มีโบสถ์นะ
อืม
วัดที่ฝนไปคือวัดป่าจริงๆ ก็จะมีแค่ศาลาฉันกับศาลาศาลาที่ที่ท่านถ้าในเมืองเขาก็จะเรียกเป็นโบสถ์อะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ศาลาไม้แบบสี่แบบเป็นแค่เสาไม้เป็นพื้นไม้เป็นชั้นเดียวธรรมดาอะไรเงี้ยเหมือนวัดป่าจริงๆอะค่ะก็คือ
ให้เพื่อนๆ search ก็ได้เนาะวัด
ถ้ำเพียอิน
ถ้ำเพียอิน
มีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าท่านก็ไม่ได้แบบว่าโปร
อุดร อืม ไม่ค่อยได้ลงไม่ได้อะไรอืม
ท่านไม่โปรโมทท่านไม่ได้มี Facebook ไม่ได้มีอะไรประมาณนั้นเป็นพระเออเป็นเป็น
เฟซอะไรก็ไม่มี อืมปฏิบัติจริงๆเนาะ ปฏิบัติจริง
พระอาจารย์สมพงษ์ก็เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะพระนักพัฒนา
ๆอืม
อ่าท่านก็จะใช้แบบท่านก็จะเน้นข้อวัดกิจวัดที่การปฏิบัติแบบว่าเน้นให้มีความเพียรและพยายามนะคะใครที่อยากร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้ตามบัญชีที่ฝนให้ไว้ข้างล่างอ่ะ
สวยมากเลยอะ ค่ะ อ่ะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็เออ
ถ้า
แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้แบบว่ามีการเขียนชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ฝน
ก็คือก็ก็คิดไว้เนาะว่าเออถ้าใครที่โอนเข้ามาที่บัญชีนี้เนี่ย
อืม อ่า
ก็คือเราจะจดให้หมดเลยว่าใครร่วมเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลเป็นประวัติไว้
อ่า อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเวลาเราไปตอนที่เราไปถวายฝนก็จะทำการสวดมนต์สวดมนต์แล้วก็อุทิศให้ทั้งหมดเลยใช่ค่ะสำหรับสำหรับคนที่เอ่อจะร่วมบุญเนาะอ่ะแล้วก็ถ้าใครโอนแล้วนะคะแล้วก็อะไรยังไงแล้วเนี่ยก็เอาไปแปะใต้คลิป
เราจะต้องใช่ให้แก่ชื่อ ใช่ ใช่ นี้
คลิปนี้จะอยู่ในไหนแชร์ไปใน Facebook ของสวนอุ่นดินด้วยเนาะแชร์ลงไปใน Facebook ของสวนอุ่นดินแล้วก็เอาเอาสลิปนะคะที่โอนแล้วนะคะ
ส่งมาในแชทเฟซไหม
ไม่ไม่ไม่เอาไปเอ่อเอาไปคอมเมนต์ใต้คลิปใต้ใต้คลิปเนี้ยใต้คลิปเนี้ยในยู
YouTube เหรอ
ที่แชร์ไว้ใน Facebook
Facebook ของสวนอุ่นดิน
ของสวนอุ่นดิน
คลิปนี้
ในคลิปนี้เออ
โอเคค่ะ
ว่าว่าเออร่วมนะร่วมเท่าไหร่แล้วก็ชื่ออะไรก็ได้เออร่วมเป็นเจ้าภาพแล้วเดี๋ยวพอเสร็จปั๊บฝนก็จะได้เขียนชื่อนำชื่อนี้นะคะไปถวายหลวงพ่อด้วยแล้วก็ก่อนไปเราก็จะ
ร่วม ร่วมเป็นเจ้าภาพ ค่ะ อืมร่วมบุญกัน
จะได้เขียนชื่อให้เรียบร้อยเลยอ่าแล้วประมาณนี้คือจริงๆหลวงพ่อก็ไม่ได้ให้เรามาทำแบบนี้หรอกแต่ว่า
ใช่ ใช่
ฝนรู้สึกว่าเออก็เราอยากจะแบบเหมือนเป็นสะพานบุญด้วยเราไม่อยากแบบว่าทำแอบแอบซ่อนๆทำ
อืมใช่ ใช่
เออเรามีโอกาสได้ทำแล้วเรารู้สึกว่า
ใช่มันแบบใช่
การที่คนอื่นได้ร่วมทำด้วยมันก็มันก็ด
มันก็ใช่แล้วเขาก็บางคนเขาก็อยากจะทำร่วมด้วยแล้วก็ยังไม่เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรช่องทางอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันเนี้ยคือเราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์กันจริงๆมาก
ี อยากจะทำใช่อยากอืม ใช่เพราะว่า แล้วมันเหมือนเป็นสิ่งปาฏิหาริย์นะคะ
จังหวะแต่ละใช่ขนลุกเลย
ใช่ที่ตอนที่ฝนจะแกะน่ะตอนที่ฝนทำคลิปต้นไม้ฝนยังไม่ตื่นเต้นขนลุกเท่าแกะพระเลยนะเอาจริงๆ
จริงจริงใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้คือจะบอกว่าไงดี มันอัศจรรย์น่ะ คือฝนเคยคิดจะสร้างเมื่อสองปีที่แล้ว
อืม
ขอท่านถวายท่านไม่รับ แต่ว่าเนี้ยหินเนี่ยเป็นเหมือน
อืม
คือหินเนี้ยเป็นหินศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะ ต้องอัญเชิญขึ้นมานะคะ
ค่ะ
อัญเชิญขึ้นมาแล้วท่านก็ให้เรามอบหมายให้เราไว้ใจให้เรานำหินก้อนเนี้ย
อืม
ไปแกะมา
แล้วแพรก็ดีใจมากเพราะว่าแพรเหมือน
แล้ว
เป็นเหมือนสะพานให้มีแล้วก็แบบ
สะพานบุญใช่
แบบมีโอกาสที่จะได้ร่วมบุญด้วย อะไรเงี้ยแบบอืม
ใช่แล้วพระองค์เนี้ยแกะเสร็จแล้วท่านก็จะเอาไปตั้งไว้ที่ศาลาศาลาสวดมนต์นะคะ
ค่ะ
ศาลาสวดมนต์ของที่วัด ฉะนั้นการที่เราได้ร่วมสร้างพระ
<unintelligible>
อย่างนี้เนาะ แล้วเอาไปตั้งไว้ที่ศาลาสวดมนต์อ่ะ
ค่ะ เป็นบุญมหาศาลมาก
เขาก็จะแบบสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นก็เหมือนเราได้บุญไปด้วยในตัวเหมือนเขาก็เออฝนก็เลยแบบว่าเฮ้ยรู้สึกแบบ
อืม ใช่ ขนลุก
อยากทำแล้วมันเป็นการสร้างบารมีอีกอย่างหนึ่งด้วย
อืม เพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชน
อ่า
เรามีความเชื่อความศรัทธาแบบนี้
แบบนี้ อ่าใช่
อา
แต่ว่า
อืม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลใช่คือ
วิจารณญาณแต่ละคนค่ะ
คือเออฝนงด งดดราม่านะคะ เวลาทำบุญฝนงดดราม่าเลย
เออ
ใครไม่โอเค
ค่ะใช่
เปิดปล่อยผ่านเลยนะคะ ใครไม่โอเคกับคลิปนี้คือปล่อยผ่านได้เลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าจุดประสงค์ของเราอะ
เออ บริสุทธิ์จริงๆ
จริง ๆ
ฝนบริสุทธิ์จริงๆนะเออ
ใช่ค่ะ
คือว่าฝนทำบุญนี่คือแบบ จำจริงๆจะไม่บอกก็ได้ เพราะว่า
ค่ะ
ค่า เอ่อ ค่าแก่ค่าจัดสร้างไม่ได้สูง
ค่ะ
คือจริงๆฝนทำคนเดียวก็ได้ ทำกับน้องเนี่ยที่รู้จักกันแค่นี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เอ๊ะ พอเรามันรู้สึกว่า
อืม
คือเราอยากบอกบุญมากกว่าการ
ใช่คือ
การเป็นสะพานบุญให้ผู้อื่นอ่ะเป็น
อืม
เป็นทานบารมีอย่างหนึ่ง
ใช่อย่างที่น้องแพรวเห็นพี่ฝนว่า
อืม
อ๋อ เอฟ ซี พี่ฝนค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบมีแต่
อ่า
อ่า เอฟ ซี ที่ค่อนข้างแบบอบอุ่น น่ารัก แบบว่าเหมือนเป็นครอบครัวแล้วแพรก็รู้สึกว่า
อ่าอบอุ่นเอ้ยอบอุ่นจริง
เฮ้ย เนี่ย น่าจะบอกเขาแหละเนาะพี่ฝนเออ
ๆเออจริงๆเรากะว่าจะบอกเฉพาะในเฟซส่วนตัวเราที่แบบว่าเป็นเพื่อนๆเรา
อืมเพราะว่า
แต่เราก็รู้สึกว่า
อืมเพราะมีก็ห่วงไงว่าแบบว่าจะดูว่า
เออ เหมือนเรี่ยไรเหมือนอะไรไหม
เออเหมือนไม่สะดุดเออไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อืม
เออจริงๆคือไม่อยาก ใช่ใช่ฝนไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ปล่อยผ่านเลยเด้อ
ค่ะแต่ว่าเรื่อง
เออปล่อยผ่านเลยเด้ออย่า อย่าดราม่า ฝนไม่อยากให้ติดกรรมกันด้วยเออ
ใช่ไม่อย่า drama ใช่แต่ยังไงก็คือเรื่องรายละเอียดทุกอย่างอะค่ะ
ใช่ ก็ขอ
ท่านใดที่
เสร็จยัง
อ่า เขาเรียกว่าร่วมมาเป็นเจ้าภาพกันอย่างเงี้ยค่ะ น้องแพรจะทำข้อมูลประวัติที่โอนเงินมาให้นี้ค่ะหมดเลย แล้วถ้าท่านใดนะคะที่ อ่า ไม่เห็น ไม่เห็น อ่า ถ้าเราจะเขียนชื่อเนาะ หนูก็จะเขียนว่า อ่า ชื่อสมมติว่าชื่อคุณฝนช่อง
อ่า
อ่า เฟซบุ๊ก อันนี้ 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 อ่า ร่วมบริจาคเท่านี้
อ่า
โอนมาในสลิป อะไรเงี้ย แล้วเราก็
ก็โอ้ยไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอกนางเอ้ย <laughs> เออพี่ไม่ได้เป็น
เออประมาณนี้ หมายถึงว่า สมมติว่าประมาณนี้อ่าแล้วก็ท่านใด สมมุติไง ถ้าท่านใดที่อยากจะมีชื่อในนั้น
อ่า
หรือว่าเราตกหล่น
แต่เพราะว่า
เอาเงี้ย เราจะมีให้ทุกคนแหละที่ส่งสลิปมา
ไม่ใช่คือ
หนูคิดว่า
ไม่ต้องขนาดนั้น เพราะว่าวัดป่าน่ะไปอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
หลวงปู่ หลวงปู่ท่านเขกบาลแน่เลยถ้าเยอะขนาด
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเอาข้อมูลน่ะให้เขาดูว่ามีท่านใดบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ให้หลวงปู่อะไรอย่างงี้เปล่า
<laughs> เออก็แค่ อืม เออ ก็คือเราก็แค่ทำไว้เป็นไอ้นี่ก่อน
เออ
แล้วก็ติดตัวไป เผื่อว่าตอนเราไปถวายหลวงปู่แล้ว
เราจะได้พูดให้
บอกว่าเนี่ย เออ มีร่วมบุญหลายท่าน ก็นี่ท่านก็เผื่อจะพิจารณาให้แต่ว่าคือด้วยความที่เป็นวัดป่าท่านจะค่อนข้างเคร่ง
อ๋ออืมอืม อืม
เราก็อย่าไปทำอะไรเยอะ เดี๋ยวมันจะโดนดุเอา
เออ เออ เราเข้าใจ
เพราะว่าฝนนะคะ อยู่ฝนเข้าแต่วัดป่านะคะ
อืม
วัดป่าเนี่ยจะไม่เหมือนวัด
อืมอืม
วัดในเมืองนะคะที่เพื่อนๆอาจจะคนอื่นไม่เหมือนวัดบ้านที่เพื่อนๆเคยไปอ่ะวัดป่านี่ต้องสำรวมและ
อืม ค่ะ
และ
เจ้าคะเจ้าขา
และเคร่งมากจริงๆอ่ะ
เคร่ง
เรียบง่ายที่สุดนะคะคือแบบเนี้ยเราก็แบบว่าก็เลยเออแบบว่า
เรียบง่าย อืมเข้าใจอยู่
ฝนก็จะไม่ทำอะไรให้มันแบบดูโจ่งครึ่มจนเกินไปนะก็คืออย่างท่านเนี่ยใครร่วมมาก็ร่วมมาแล้วก็ฝนก็จะจดชื่อเพื่อที่จะ
อืม จะชื่อใช่ค่ะ
เวลาสวดมนต์ก็จะอธิษฐานให้ด้วยแค่นั้นเองไม่ได้แบบว่า
อืม แต่ว่าเราต้องแจ้งให้เขาทราบไหมคะ
อันนี้ติดไปด้วยเฉยๆแล้วถ้าสมมติว่าตอนตอนที่จะอะไรยังไงต้องดูต้องดูตามสถานการณ์หน้างานอีกทีเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ
อ่า โอเค อ่ะ
มันจะเอ่ออาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เออมันอาจจะเหมือนเป็นว่าอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่คือเราก็ไม่ไม่เราก็ดูก่อนเดี๋ยวมันจะแบบว่าเป็นแบบ
เอออ่ะอ่ะไม่เป็นไรงั้นก็ ค่ะ
อะไรเราก็ไม่รู้เราก็เลยต้องแบบว่าอ่ะเราก็ร่วมไปแบบนี้แล้วก็อธิษฐานให้สำหรับคนที่อยากร่วมบุญ
อ่า อ่า โอเค
อ่ะเราก็บอกว่าก็มีคนร่วมบุญด้วยค่ะเจ้าหลวงพ่อเจ้าขาอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะแล้วก็เออก็ถ้าสมมติท่านบอกว่าเอออ่ะโอเคเราก็บอกเนี่ยค่ะรายชื่อเจ้าค่ะที่เคยอยากให้หลวง
ค่ะ อืม อ๋อ เราต้องร้องให้ท่านด้วยใช่ไหม
ก็อยากก็ถ้าสมมติว่าท่าน
สวดให้
ท่านโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตามสถานการณ์เราจะแบบว่าไปไอ้นี่ท่านไม่ได้เพราะว่าท่านเอ่อด้วยความที่เป็นวัดป่าน่ะก็เราจะแบบไปบอกท่านว่าเฮ้ยทำอันนี้อันนี้อันนี้ให้หน่อยเจ้าค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ อืม เออ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเราจะต้องแบบว่าสำรวมมากๆฉะนั้นเราก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนแต่ว่าเราก็จะเขียนชื่อไปด้วยอะไรเงี้ยเผื่อไว้แต่ว่าที่แน่ๆเลยคือเราเองนี่แหละฝนเองนี่แหละที่จะเอ่ออธิอธิษฐานอนุโมทนาบุญให้ด้วยเออประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครอยากร่วมก็ตามเบอร์บัญชีที่ให้ไว้นะคะ
เข้าใจอืม ค่ะ อืม อ่า อืม ค่ะ มีคนทักว่าแพ้ท้องอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีใครนอกจากพี่น็อตก็ไม่มีใครทักแล้วค่ะว่าน้องแพรท้องน้องแพรอ้วนนะคะอ้วน โอเค
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยววันที่ไปถวาย อ่าเดี๋ยวจะแบบว่าถ่ายคลิปเป็นคลิปช็อตสั้นๆหรืออะไรอย่างงี้นะคะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยเพราะว่าวัดวัดหลวงปู่ให้ถ่ายให้ถ่ายได้อยู่
ค่ะ ค่ะ แต่นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่เพราะว่าฝนเคยไปถ่ายมาแล้วนะคะพอกลับถึงบ้านคือคลิปหายหมดนะคะ
อืม โดนดุ เพราะเขาไม่ให้ถ่าย
โดยอยู่ๆมันหายไปเองนะคะหายไปโดยที่แบบว่าเราเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันหายแต่มันหายไปเองคือเพราะวัดป่าโดยปกติท่านก็จะไม่ให้ไม่ค่อยให้ถ่าย
อืมอืม อืม อ่า
เราก็จะขออนุญาตถ่ายเป็นสั้นๆเอามาแบบ เอามาให้ร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกทีนึงด้วยโอเค
อ่าโอเคค่ะนี้
งั้นแค่นี้เนาะเพราะว่าเอาเป็นว่าเพื่อนๆได้เห็นแล้วนะคะเธอขาช่วยซูมมาที่
ใช่ ซูม ค่ะ
องค์พระอย่างเดียวเลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นองค์พระจริงๆสวยมากๆ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ร่วม อนุ เอาอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ดูคลิปนี้อยู่แต่ว่าไม่อ่า
เออใช่
ไม่ ไม่มีกำลังหรือว่ายังไงก็ได้แต่ว่าขอใช่
ใช่ใช่ยังไม่พร้อมใช่
แต่ว่าขออนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะสาธุ
อนุ สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนนะคะเอฟ
ค่ะเอฟซีสวนอุ่นดิน
ซีทุกคนเลย
ค่ะ
ที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ถ้าได้ร่วมบุญหรือไม่ได้ร่วมบุญนะคะฝนก็ถือว่า เอ่อ
อนุโมทนาบุญร่วมกัน
อนุมา อนุโมทนาบุญร่วมกันไปเลยเพราะว่าขอให้เพราะหินเนี่ยหินศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะแล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ
ค่ะ ใช่แล้วจิตเราก็บริสุทธิ์ในการที่จะทำจริงๆ
ในการทำ จิตบริสุทธิ์มากจริงๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยคือจะเอาทำเองก็ได้อย่างที่บอกแต่ว่าเราก็อยากแบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ
อยากเป็นสะพานบุญด้วยมากกว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
โอเค
จบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ ตอนที่ไปถวายทีนึงอาจจะเป็นช่วง เอ่อ หลังปีใหม่นะคะ อาจจะได้ไปเพราะว่าจะอาจจะไปทำบุญประทายข้าวเปลือกที่บึงกาฬด้วย
ค่ะ อืม
ก็คือเอาข้าวเปลือกนะคะ
ค่ะ
ไปทำบุญถวายวัดด้วย แล้วก็จะได้นำพระพุทธรูปไปถวายวัดหนึ่ง จะได้ไปทีเดียว
ที่อุดรไปบึงกาฬด้วย
ใช่
อุดรด้วย
ไปทั้งบึงกาฬทั้งอุดรทั้งสองที่อ่า
ค่ะ โอเค
โอเค
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อืม
โอเคไหมมิ เดี๋ยวจะได้แชร์